การเพียรสั่งสมบุญบารมี และหมั่นทำใจหยุดนิ่ง เพื่อให้เข้าถึง พระรัตนตรัยภายใน ให้เข้าไปสัมผัสกับแหล่งของความสุขที่แท้จริง และความบริสุทธิ์ภายใน นับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างสูงสุด เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไป จากผู้มีทุกข์ ก็มาเป็นผู้มีความสุข จากผู้ไม่รู้ ก็กลายมาเป็นผู้รู้แจ้งได้ รางวัลแห่งความเพียรพยายาม เพื่อทำใจหยุดนิ่งนี้นะ เป็นรางวัลชีวิต ที่มีค่า ยิ่งกว่าเหรียญตราใดๆในโลก เป็นรางวัลแห่งความสุข ความสมปรารถนา ที่มวลมนุษยชาติ ต่างก็แสวงหากันมาตลอดชีวิต ใจหยุดคือสุดยอดของรางวัล ที่เราสามารถให้กับตัวเราเองได้ และใจหยุดนิ่ง ก็เป็นเหตุให้ชีวิตเราปลอดภัย ในระหว่างการเดินทางไกลในสังสารวัฏ กระทั่งได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง คือที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในมาฆสูตรว่า ปุเพวะทานาสุมโน ก่อนให้ มีใจผ่องใส ททางจิตตังภาษาทเย ขณะให้ จิตก็ผ่องใส ทัตวาอัตมโนโหติ ครั้นให้แล้วก็ชื่นใจ เอสายัญญสะสัมปทา นี้คือความสมบูรณ์แห่งยัญ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ ใกล้กรุงราชคฤห์ มานพชื่อมฆะ เป็นนักสังคมสงเคราะห์ เพราะเป็นผู้มีจิตเมตตา ต่อเพื่อนมนุษย์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้บริจาคทานให้กับพวกยาจกวณิพกพเนจร และคนกำพร้า รวมไปถึงถวายทาน กับนักบวชนอกพระพุทธศาสนา เพราะเขาเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์ แต่เนื่องจาก เขาเป็นคนมีปัญญา จึงเฝ้าสังเกตผลแห่งทาน ที่ตัวเองได้ทำไป ว่าเกิดประโยชน์ใหญ่เพียงใด ก็พบว่า แม้ตัวเองจะบริจาคทานมากขนาดไหน ก็ไม่เห็นว่า คนที่มารับทานจากตน จะกลายเป็นคนดีมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคม หรือเจริญรุ่งเรือง ในชีวิต เหมือนกับคนอื่นๆเลย คนที่ยากจน ก็ยังจนอยู่วันยังค่ำ คอยแต่จะมารับทานอยู่นั่นแหละ ที่เป็นคนกำพร้า ก็ไม่เห็นจะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้น ส่วนทานที่ถวายกับนักบวช ตนเองก็ไม่รู้ถึงคุณธรรมภายในของท่าน ว่าเป็นสมณะ หรือเป็นพระอรหันต์หรือเปล่า จึงวิตกว่า ทานที่ให้แก่คนกำพร้า และคนเดินทางที่มาถึง จะเป็นทานมีผลมากหรือไม่หนอ เขาเฝ้าเก็บคำถามนี้เอาไว้ในใจ ไม่กล้าถามใคร จนกระทั่ง ได้ฟังเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากเพื่อนว่า พระสมณะโคดม ผู้ออกบวช จากตระกูลขัตติยราช ทรงทราบอดีตปัจจุบันและอนาคต จึงคิดว่า เมื่อพระองค์ทรงเป็นสัพพัญญู ก็จะต้องรู้ผล แห่งการบริจาคทาน ที่เราสาทำเอาไว้มากมาย ว่าแล้วก็ไม่ลังเล ได้ชวนกันไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อผ่านการปราศัย พอให้ระลึกถึงกันแล้ว เขาก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง และก็ได้ทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์เป็นทายก เป็นทานบดี เป็นผู้รู้ความประสงค์ของผู้ขอ ควรแก่การขอ ย่อมแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมนำโภคทรัพย์ที่ได้มาโดยธรรม ถวายแก่ปฏิกหก หนึ่งองค์บ้าง สององค์บ้าง สามองค์บ้าง ไปถึง100องค์บ้าง หรือยิ่งกว่านั้นบ้าง ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เมื่อข้าพระองค์ถวายทานอยู่อย่างนี้ บูชาอยู่อย่างนี้ จะประสบบุญมากหรือไม่หนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสให้กำลังใจว่า ดูก่อนมานพ เมื่อท่านให้อยู่อย่างนั้น บูชาอยู่อย่างนั้น ย่อมประสบบุญมากแท้ ดูก่อนมานพ ผู้ใดแลเป็นทานบดี รู้ความประสงค์ของผู้ขอ ควรแก่การขอ ย่อมแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม ครั้นแสวงหาได้แล้ว ก็นำโภคทรัพย์ที่ตนได้มาโดยธรรม ถวายแก่ปฏิคาหก ผู้นั้น ย่อมประสบบุญมาก พอมาฆมานพ ได้ฟังพุทธวิสัชนาแล้ว ก็เกิดกำลังใจว่า ตัวเองน่ะได้บุญแล้ว แต่ก็ยังไม่คลายความสงสัย จึงทูลถามต่อไปว่า ผู้ใดเป็นคฤหัสถ์ ควรแก่การขอ เป็นทานบดี มีความต้องการบุญ ให้ข้าวน้ำ บูชาแก่คนเหล่าอื่นในโลกนี้ การบูชาของผู้บูชาอยู่อย่างนี้ จะพึงบริสุทธิ์ได้อย่างไร พระบรมศาสดาทรงแนะนำว่า ผู้ใดเป็นคฤหัสถ์ ควรในการขอ เป็นทานบดี มีความต้องการบุญ ให้ข้าวน้ำ บูชาแก่ชนเหล่าอื่นในโลกนี้ ผู้นั้น พึงให้ทักขิไณยบุคคลยินดีได้ มาฆมานพ ได้ทูลถามตรงๆว่า ขอพระองค์แนะนำ ผู้จะเป็นทักขิไณยบุคคล แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพยากรณ์ว่า ชนเหล่าใดแลไม่เกี่ยวข้อง หาเครื่องกังวลมิได้ สำเร็จกรณียกิจแล้ว มีจิตคุ้มครองแล้ว เที่ยวไปในโลก ชนเหล่าใด ละราคะ โทสะและโมหะได้แล้ว มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์ ชนเหล่าใด ปราศจากความโลภ ไม่ยึดถืออะไรว่าเป็นของเรา ไม่มีความหวัง มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์ ชนเหล่าใด ละกามทั้งหลายได้แล้ว ไม่ยึดถืออะไรเที่ยวไป มีตนสำรวมดีแล้ว เหมือนกระสวยที่ตรงไป ชนเหล่าใด ปราศจากความกำหนัด มีอินทรีย์ตั้งมั่นดีแล้ว พ้นจากการจับของกิเลส เปล่งปลั่งรุ่งเรืองอยู่ เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากราหู สว่างไสวอยู่ฉะนั้น พราหมณ์พึงถวายไทยธรรม บูชาในชนเหล่านั้นตามกาลเถิด มาฆมานพ ครั้นทราบคุณสมบัติของทักขิไณยบุคคลแล้ว ก็ไตร่ตรองถึงบุคคลที่ตนได้บริจาคทานให้ไปนั้น ว่าไม่มีความบริสุทธิ์กาย วาจาใจ ไม่ได้อยู่จบพรหมจรรย์ ดังพุทธพยากรณ์เลย แสดงว่า ก็ต้องได้บุญไม่เต็มที่ เมื่อพระพุทธองค์ตรัสบอกทักขิไณยบุคคลได้ ก็แสดงว่า พระองค์ย่อมทรงทราบผู้เป็นทักขิไณยบุคคล โดยปัญญาตรัสรู้อย่างแน่นอน วันแล้วก็ทูลถามว่า ขอพระองค์ตรัสบอกความถึงพร้อมแห่งยันแก่ข้าพระองค์นี้เถิด ข้าพระองค์จะได้บูชายันได้ถูกวิธี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนมาคะ เมื่อท่านจะบูชาก็จงบูชาเถิด และจงทำจิตให้ผ่องใส ในกาลทั้งปวง เพราะยันย่อมเป็นอารมณ์ของบุคคลผู้บูชายัน บุคคลตั้งมั่นในยันนี้แล้ว ย่อมละโทสะเสียได้ อันหนึ่ง บุคคลผู้นั้น ปราศจากความกำหนัดแล้ว พึงกำจัดโทสะ เจริญเมตตาจิตอันหาประมาณมิได้ ไม่ประมาทแล้วเนืองๆ ทั้งกลางวันและกลางคืน พึงแผ่เมตตา อันเป็นอัปปมัญญาภาวนาไปทั่วทุกทิศ ครั้นละโลกแล้ว ย่อมมีพรหมโลกเป็นที่ไป เนื่องจากมาฆมานพ มีพื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับพรหมโลก ครั้นสดับเมตตาภาวนา แต่เป็นทางไปแห่งพรหมโลก ซึ่งตนเคยปฏิบัติมา ก็ศรัทธาเลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งขึ้น เพราะตนเองก็มีใจ น้อมไปในพรหมโลกอยู่แล้ว เลยคิดว่าการเกิดในพรหมโลกเป็นความบริสุทธิ์หลุดพ้น จึงทูลถามถึงทางไปพรหมโลกว่า บุคคลจะไปพรหมโลกได้อย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นมุนี พระองค์เป็นผู้เสมอด้วยพรหมของข้าพระองค์ บุคคลจะเข้าถึงพรหมโลกได้อย่างไรพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนมาคะ ผู้ใด บูชายันครบทั้งสามอย่าง ผู้เช่นนั้น พึงให้ทักขิไณยบุคคลทั้งหลาย ยินดีได้ เรากล่าวผู้นั้นว่า เป็นผู้ควรแก่การขอ ครั้นบูชาโดยชอบอย่างนั้นแล้ว ย่อมเข้าถึงพรหมโลก จากนั้นพระพุทธองค์ ทรงอธิบายถึงเรื่องยันว่า คือการถวายทาน ต่อบุคคลผู้ควรบูชา ที่จะต้องทำจิตให้เลื่อมใส ทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ และทรงประกาศอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นทางไปสู่พระนิพพาน มาคมานพครั้นได้สดับแล้ว ก็เข้าใจแจ่มชัดว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า คือสัพพัญญู ผู้รู้แจ้งที่สุด และวิธีการทำบุญให้ได้บุญมากที่สุด ก็ต้องทำกับทักขิไณยบุคคล และได้รู้ว่า หนทางไปสู่พรหมโลก กระทั่งล่วงเลยไปสู่นิพพานนั้น มีหลักปฏิบัติอยู่ในพระพุทธศาสนา จึงเกิดความเลื่อมใส ได้ทูลปฏิญาณตนเป็นอุบาสกผู้ถึงไตรสรณคมเป็นสรณะตลอดชีวิต เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระบรมศาสดา ทรงเป็นผู้ฉลาดในการแนะนำหมู่ชน ให้หันมาศึกษาคำสอนอันบริสุทธิ์ โดยไม่ได้ตำหนิลัทธิใดเลย คือ จะทำบุญสงเคราะห์โลก หรือทำกับทักขิไณยบุคคล ก็ต้องทำด้วยใจใสๆและถ้าจะให้ได้บุญเต็มที่ ก็ต้องทำให้ถูกแหล่งแห่งเนื้อนาบุญด้วย บุญก็จะได้หนุนนำ ให้ไปสู่เทวโลก พรหมโลก และก็ถึงนิพพานในที่สุด ดังนั้น ท่านใด ที่ชอบทำสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลก หลวงพ่อขออนุโมทนาบุญด้วย แต่อย่าลืมทำบุญกับพระสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญ อันเยี่ยมของโลก ชีวิตของเราก็จะได้เข้าถึง ความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ทั้งทางโลกและทางธรรม กระทั่งได้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ